มีแกะด้วย
กัน
ค่ะ โอ้ ไก่ค่ะ
ไก่ตัวนั้นจำได้ไหมตอนคลิปก่อน
อ๋อ
เนี้ย
ที่กินเตี๋ยวชมทุ่งเหรอ ไปเดินไปเรื่อยๆเร็ว กระต่าย
ให้มันเดินเลย ให้มันให้มัน ให้มันเข้าไปมาหาเรา
ทำไมทุกคนให้ถึงไปอ่ะ แต่แม่ให้มันไม่มา
น้องขิงมาทางนี้ไปกลับด้าน
น้องคิงป๊าป๊าไปทางไหนลูก คันไหนก็ไม่ได้นะเธออะเลือกแต่คันเล็ก
ปั่นไม่ได้อ๋อมัน
หนูก็ ชอบเล่นรถดุกดิก ส่วนคนนี้ก็ <laughs>
รถคันไหนก็ได้
อ่าป๊าปั่นไป ปั่นด้วยกัน <laughs> เธอปั่นไม่ได้หรอกเธอตัวใหญ่ อ้าว หรือว่าสีขาวมันเอียงเหมือนกันหมด พี่เล่อย่าไปตรงนั้นนะ
เข้าไปใน เราจะเข้าไปในกระแสน้ำเชี่ยวแล้ว
อย่าไปตรงนั้นนะ
พี่เล่โลกป่วย
เราจะเข้าไปในกระแสน้ำเชี่ยว เออ มันนี่โยนให้มันขึ้นบกไปก่อนแล้วให้มันลงมา ลงปะ เออให้ปลากินก่อนน้ำขิงยังไม่ได้กินปลามันกินไปแล้ว ปลาถึงก่อน ขึ้นบกดิปลาขึ้นบกดิ ปลาปลาขึ้นบกดิ เออถ้าปลาลงน้ำปลามันกินก่อน นู่นนะตัวนู้นตัวนู้นยังไม่ได้กินเลย อ่ะถอยหลังให้